สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ระยะนี้นะครับบรรยากาศฟุตบอลไทยเราเข้มข้นอย่างมากเลยครับโดยเฉพาะเดือนนี้เดือนตุลาคม ทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับ ที่น่าสนใจมากคือ คิงส์คัพนะครับช้างศึกรุ่นใหญ่ชุดใหญ่ ของเราเนี่ยจะลงทำการแข่งขันในวันที่ 11 กับวันที่ 14 แล้วหลังจากนั้นนะครับวันที่ 23 ช้างศึกชุดเล็กนะครับที่มีผู้ติดตามและชื่นชอบจำนวนมากคือ U17 นะครับ ชุดของเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภและก็น้องปรเมศละอองดีนี่แหละครับที่หลายๆคนรอคอยจะลงทำการแข่งขันนะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับ ที่จังหวัดชลบุรี โดยเมื่อวานนี้นะครับผมได้พูดถึงการมารายงานตัวของ 24 นักเตะนะครับ ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ สุปกรณ์ภูลผล จากหนองบัวพิชย FC นะครับณัฐกรอัศวพิชโชติ จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรงพบกาทองจากโรงเรียนวัดสุทธิวราราม ภูมิพีนะครับสิริบุญญากุลนะครับจากโรงเรียนมัธยมปลายคาชิมะกักคุเอ็นนะครับ สุภวิทย์ผสมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีภูรินัทภูลกำลังโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ชัชวัฒน์สหนันชัยชิดนะครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คณพิษอินทสิงห์จากปตทระยองอะคาเดมี่ภูริพันธ์โพทองจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด วทัญญูในรัศมีจากสโมสรชลบุรี FC พรหมนัทผาบัวนะครับจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ มนรุตกันภัยจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับธนันทัศน์วัฒนภูลศิลป์จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ดนุพลบุภาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีสรกิจแก้วศรีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทัศนาพรพึ่งกุศลโรงเรียนวัดสุทธิวราราม พานุพงศ์วันอ่อนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย พานุพงศ์พบสะใหญ่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ชัยวัฒน์เงินมาโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย กิติภพชีพันคุงโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย พีรดาล่าสวัสดิ์อาสสัมชัญชลบุรี ณัฐกิจโพสีสโมสรการท่าเรือ FC ศิวกรพลสันโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา เจคเทเลอร์เฟชเชอร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ชินพงษ์บุญมากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปรเมศละอองดีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย จอมพลหอมบุภาโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ทิตินัยจงเกตกรปตทระยองอะคาเดมี่ แล้วก็ ทางด้านอีธานเดวิดสเปียร์นะครับเขาได้ประกาศถอนตัวออกจากการแข่งขันเนื่องจากการบาดเจ็บนะครับ เมื่อวานนี้มี4คนนะครับชัยวัฒน์เงินมาเจคไทเลอร์เฟชเชอร์จอมพลหอมบุภาแล้วก็ทิตินัยจงเกษรเนี่ย จะตามมาสมทบกับทีมภายหลังครับ ก็นี่เป็นรายชื่อนะนักเตะทั้ง 24 คนนะครับที่มารายงานตัวเพื่อที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับในช่วงสุดท้ายก่อนแข่งขัน ในช่วงวันที่ 23 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ เป็นการแข่งขัน รอบคัดเลือกของทีมชาติไทยชุด U17 ที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายในปีหน้านะครับ โดยครั้งนี้นะครับเราอยู่ร่วมสายกับทีมชาติอินเดียบรูไนแล้วก็เติร์กเมนิสถาน มีโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 23 ตุลาคม 2567 นะครับเวลา 20 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน วันที่ 25 ตุลาคมนะครับ 2567 เวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบรูไน วันที่ 27 ตุลาคมนะครับเวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินเดีย ทุกแมตช์ถ่ายทอดสดทาง AIS Play เส้นทางของน้องๆกลุ่มนี้นะครับก็จะเดินตามเส้นทางที่ทีมชาติไทยชุด U20 เดินนั่นแหละครับเป็นลักษณะทัวร์นาเมนต์เดียวกันแบบเดียวกันเลยรอบคัดเลือก จะเอาอันดับ1นะครับแล้วก็อันดับ 2 ที่ดีที่สุด 5 ทีมใน 10 ทีมนะครับเข้ารอบไปแข่งขันในรอบสุดท้ายในปีหน้า ซึ่งทีมชาติไทยครั้งนี้นะครับ U17 ของเราร่วมสายอยู่กับอินเดียบรูไนแล้วก็เติร์กเมนิสถาน ก็ถือว่าเป็นทีมระดับกลางๆนะโอกาสที่เราจะเข้ารอบก็มีสูงพอสมควรครับเพราะว่าเราอยู่ร่วมสายกับบรูไนด้วยก็เราต้องทำประตูให้ได้เยอะครับแต่ก็คงไม่ต้องห่วงมากนักเพราะว่าน้องๆชุดนี้เนี่ยดุดันนะครับดุดันแล้วก็เล่นได้ใจนะหัวใจเต็มร้อยเรียกว่าเกินร้อยนะครับทำให้แฟนบอลนะครับครอบครัวฟุตบอลไทยหลายๆท่านเนี่ยประทับใจมาแล้วครับ หลายๆคนคงรอติดตามทีมชาติไทยชุดนี้นะครับน้องๆชุดนี้กลับมาแล้วครับปลายเดือนนี้แล้วแหละ หลังจากที่การแข่งขันคิงส์คัพเสร็จเนี่ยเราจะได้ชมแน่นอนครับ เส้นทางนะครับเส้นทางของน้องๆกลุ่มนี้จะแตกต่างจากU20 นิดหนึ่งในรอบสุดท้าย ซึ่งการเข้ารอบไปรอบสุดท้ายเนี่ยเหมือนกันครับอันดับ1แล้วก็ดีที่สุด5ทีมใน10สาย สำหรับอันดับ2นะแต่ว่ารอบสุดท้ายที่จะคัดเลือกไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในรุ่นอายุนี้สิครับ รุ่น U17 เนี่ยมีโอกาสเปิดกว้างมากนะครับ ถ้าเรานึกภาพไม่ออกให้เรานึกถึงทีมชาติไทยครับ ที่แข่งขันชิงแชมป์เอเชียเมื่อต้นปีเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ทีมชาติไทยสามารถชนะคีร์กิสถานนะครับ ฟังให้ดีนะครับทีมชาติไทยชุดอิชิอิเนี่ยสามารถชนะคีร์กิสถานในชิงแชมป์เอเชียนะในแมตช์แรกแล้วก็เสมอโอมาน แล้วก็มาเสมอทีมชาติซาอุดิอาระเบียครับ จากนั้นเราก็ได้เข้ารอบ พอเข้ารอบไปแล้วเราไป พลาดท่านะครับแพ้ให้กับอุซเบกิสถาน นะครับถ้าท่านจำชิงแชมป์เอเชียครั้งนั้นได้นะ เช่นเดียวกันครับ U20 กับ U17 ครั้งนี้นะ ถ้าเกิดผ่านเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอ3ทีมแบบนี้เลยครับในรอบแรก โดย U20 นะครับจะต้องทำผลงานให้ได้คล้ายทีมชาติไทยนี่แหละคือเข้ารอบไปให้ได้ ถ้า U20 เข้ารอบไปได้นะจะผ่านเข้าไปในรอบ8ทีมสุดท้าย และชนะอีกเพียงครั้งเดียวครับ ก็จะได้ไปบอลโลก นะครับ พอจะนึกออกนะที่ผมพูดนะ แข่ง 3 แมตช์นะ U20 ไปรอบสุดท้ายเนี่ย ชิงแชมป์เอเชียปีหน้าเนี่ย แข่ง 3 แมตช์แรกในรอบ แบ่งกลุ่มเนี่ย จะต้องผ่านเข้ารอบให้ได้ ทีมชาติไทยโมเดลทีมชาติไทยที่ทำมานะ คือชนะ 1 แมตช์และเสมอ 2 แมตช์ก็เข้ารอบ แต่เงื่อนไขต่างๆมันไม่แน่ครับเพราะมันมีการแข่งขันหลายทีม อาจจะต้องใช้เงื่อนไขอื่นทำไงก็ได้ครับแข่ง 3 แมตช์นี้ให้เข้ารอบ เข้ารอบไปแล้ว แล้วไปชนะในรอบต่อไปอีกเพียงแมตช์เดียว ก็สามารถไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของ U20 ได้ อันนี้คือเงื่อนไขของ U20 นะ ที่เข้ารอบไปแล้วนะครับ ส่วนนะครับนักเตะ U17 เนี่ย ทีมของเซอร์เด็ดเนี่ย มันมีเงื่อนไขที่ดีกว่าครับ เราจะโฟกัสต่อไปเลยแต่ตอนนี้ผมขอพูดข้ามขั้นไปท่านพอจินตนาการออกนะว่าเส้นทางจะเป็นยังไง ถ้าเราเห็นจุดหมายปลายทางแล้วเราจะได้เชียร์สนุก ครั้งนี้นะครับต้องเชียร์ให้ทีมชาติไทยชุด U17 ชุดของปรเมศละอองดีนี่แหละของเซอร์เด็ดเนี่ย มีชัยเหนือเติร์กเมนิสถานนะครับบรูไนแล้วก็อินเดียให้ได้ เพื่อจะผ่านเข้ารอบไปในรอบสุดท้ายเหมือนกับ U20 ครับ เมื่อไปถึง U20 แล้วเป็นยังไงครับ เราก็เทียบเคียงกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราอีกแล้วฮะที่เข้ารอบไป จะไปในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ สามารถผ่านเข้ารอบเข้าไปได้เนี่ย ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ย ด้วยการแข่ง 3 แมตช์เหมือนไทยชนะคีร์กิสเสมอโอมานแล้วก็เสมอซาอุดิอาระเบียนั่นแหละครับที่เราเข้ารอบไปได้ เมื่อนักเตะทีม U17 ชุดปรเมศชุดเซอร์เด็ดเนี่ย ผ่านเข้ารอบไปได้ ในการแข่ง 3 แมตช์แรกถ้าผ่านเข้ารอบได้จะได้ไปเตะฟุตบอลโลกทันทีครับไม่ต้องไปชนะอีก1แมตช์ นี่คือโอกาสที่มากกว่าของ U17 ซึ่งมันมีเหนือกว่า U20 ซึ่งเขาแค่ 4 ทีม ที่ผมบอกว่าแข่งกับ 3 ทีมแรกและเข้ารอบให้ได้เนี่ย มันเป็นการเข้ารอบไปใน 8 ทีมสุดท้ายครับ ซึ่งใน 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่ดีพอสำหรับ U20 นะเพราะว่าเขาเอาแค่ 4 ทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของ U20 เขาจะเอาแค่ 4 ทีมเพราะฉะนั้น แมตช์นะครับน็อกเอาท์นะในรอบตัดไปในรอบ 8 ทีมสุดท้ายคือแพ้ตกรอบเนี่ยถ้าใครชนะได้เข้า 4 ทีมสุดท้ายตรงนั้นแหละครับจะได้ไปบอลโลก ส่วนฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยชุด U17 ชุดปรเมศละอองดีชุดเซอร์เด็ดเนี่ย ถ้าเขาสามารถ ผ่านนะครับเข้าไปรอบสุดท้ายปีหน้าได้นะครับ แข่งขันกับ 3 ทีมเนี่ย ถ้าเขาสามารถ จะชนะหรือเสมออะไรก็ตามแต่ถ้าสามารถเข้ารอบได้ ไปบอลโลกทันทีครับการเข้ารอบของ U17 ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายเนี่ย การเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายคือการไปเตะฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายของ U17 ทันทีครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าโอกาสมันต่างกันเท่าตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วครับทีม U20 เนี่ย จะต้องเพิ่มความเข้มข้นอย่างมากเลยนะครับในการฝึกซ้อม เพราะว่าในสายการแข่งขันต่างๆเนี่ยที่ผมมองดูแล้วนะที่ผมพูดกับเพื่อนๆไปแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ย สาย B เนี่ยค่อนข้างจะแข็งจะหินเลยฮะโถ B นะครับขออภัยฮะ โถแรกก็ไม่เท่าไหร่ครับถ้าเราได้เจอจีนกับเจอ ทีมชาติอย่างอิรักเนี่ยมันพอวัดกันได้อย่าไปเจอญี่ปุ่นนะครับอย่าไปเจออุซเบย์ก็แล้วกันมันยากหน่อยแต่อุซเบย์เราเคยเสมอนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเสมอ ถ้าพูดกันจริงๆนะเกรดฟุตบอลทีมชาติไทยชุด U20 เนี่ยมันสู้ได้ครับ มันเหลือแต่หัวใจนักเตะการพัฒนาการต่างๆที่เราต้องสม่ำเสมอคงเส้นคงวานะ ตรงนี้ผมคิดว่าจิตวิทยาสำคัญมากเลยแล้วการเพิ่มตัวผู้เล่นก็สำคัญมากด้วยผมมอง2ประเด็นนี้นะสำหรับ U20 อะ ทำให้นักเตะนี่เหี้ยมหาญให้ได้ครับ นักเตะเราดีพอนะนักเตะทุกคนน้องๆอะดีพอทุกคนเลย เพราะเราชุดนี้เคยเสมออุซเบย์มาได้นะ และผมคิดว่าเล่นกันดีๆเรามีโอกาสชนะอิรักได้ด้วย ถ้าจิตใจแบบ เป็นนักรบนักสู้พอเนี่ย ถ้าปลุกได้ตรงนี้ได้เรื่องครับ แล้วก็การฝึกซ้อมต้องเข้มเรื่องแท็กติก และจะให้ดีที่สุดเหมือนเอเมอร์สันเปร่าพูดนะครับต้องเอานักเตะเข้ามาเพิ่มอีกตัวนี้ต้อง open ได้แล้วครับ จะเห็นได้ว่า U17 ของเราเนี่ยโค้ชเจเด็ดมีลาภเนี่ย มีนักเตะหลากหลายมากเลยนะที่มาติดทีมนี้นะครับ เป็นการ ประกาศรายชื่อ 24 คนสุดท้ายที่ค่อนข้างจะกว้างมากเกี่ยวกับฐานผู้เล่นนะ คือมีนักเตะนะครับกรุงเทพคริสเตียนก็เข้ามาเยอะครับ แล้วก็ยังมีจากสวนกุหลาบนะแล้วก็จากสโมสรการท่าเรือก็มีอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ได้หลายที่ครับมาจากอะคาเดมี่ก็มีครับ คือมันกว้างมากและมีการคัดเลือกหลายขั้นตอนมากจากระบบ Talent ID มาถึงตอนที่เซอร์เด็ดเนี่ยมองดูนักเตะต่างๆรวมทั้งลูกครึ่งแม้จากเลสเตอร์ซิตี้นะไอ้ นักเตะที่มาจากทีม เยาวชนของเลสเตอร์เนี่ยก็มาติดทีมเราด้วยนะครับจากอะคาเดมี่ต่างๆเนี่ยก็มา ดังนั้นนะครับ ความหลากหลายเหล่านี้แหละครับมันทำให้ทีมของเซอร์เด็ดเนี่ย สามารถใช้แผนการเล่นได้หลากหลายมีการ สำรองตัวผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพมากมาย คือพูดง่ายๆว่าอาวุธเต็ม max ควักอะไรออกมาก็ใช้การได้แบบเฉียบคม ดังนั้นนะครับสิ่งที่เอเมอร์สันเปร่าพูดเนี่ย ผมคิดว่าผมสนับสนุนนะ ให้เพิ่มอีก ที่เพิ่มความหลากหลายเข้ามาไม่ใช่นักเตะในทีมไม่ดีนะ นักเตะU20 ทุกคนเนี่ยฝีเท้าดีทุกคน เพียงแต่ว่าในจังหวะที่แข่งขันในแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์เนี่ย สภาพจิตใจความพร้อม passion ต่างๆมันยังไม่นิ่งพอครับ ความดุดันมันยัง ไม่เสถียรพอที่จะทำการแข่งขันในระดับเอเชีย แต่ถ้าเกิดปลุกได้ผมก็ว่าใช้ได้แล้วทีม U20 เราสู้ได้นะสู้ได้ทุกทีมเลย ยกเว้นจะมีปัญหาหน่อยถ้าเจอระดับญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีหรือว่า อิหร่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยแต่ที่เหลือลงมาเนี่ยอุซเบย์นะ ตามสถิติที่เราเคยเสมอมา อิรักอย่างนี้ฮะที่อยู่โถแรกนะ เราสู้ได้ครับถ้าใจน้องๆอ่ะเต็ม 100% เนี่ย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกไปได้แล้วครับ ถ้าถึงเวลามาเนี่ยมันไม่ลอยเลยครับ ถ้าการฝึกซ้อมเนี่ยฝึกซ้อมมานานแล้วพัฒนาผมชื่นชมนะดีขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันไม่ทันล่ะ เรายังมีนักเตะอีกเยอะนะครับที่พร้อมที่จะเข้ามา ทำการแข่งขันเพื่อจะให้เราประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ นะครับผมก็ว่าคิดว่าน่าจะมีการเพิ่มเติมนักเตะนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาโฟกัสกันทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ U17 ครับที่กำลังจะทำการแข่งขัน ในทัวร์นาเมนต์สำคัญในเดือนตุลาคมคือคิงคัพแล้วก็ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกเนี่ย บ่ายนี้นะครับเวลาบ่ายโมงเหลือเวลาอีกไม่นานครับโค้ชมาซาดะอิชิก็จะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุด ใหญ่นะครับในการแข่งขันคิงคัพครั้งที่ 50 ที่จังหวัดสงขลา ตัดตัวเหลือนะครับ23 ตัวผู้เล่นที่จะลงศึกครั้งนี้ครับตอนนี้มีอยู่51 คนครับ เรามาลุ้นกันโอ้โหลุ้นมันมากครับครั้งนี้เพราะว่านักเตะที่เข้ามา โอ้โหรักพี่เสียดายน้องจริงๆนะครับรวบรวมมากวาดล้างมาหมดไทยลีกแล้วมั้งครับ แต่เสียดายนะ เบนจามินเจมส์เดวิสตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากเลยผมอยากให้เบน ติดนะแต่ว่าก็ยังไม่เห็นรายชื่อ คิดว่าครั้งต่อไปน่าจะมีโอกาสนะยังมีฟีฟ่าเดย์ นะครับอีกหลายแมตช์นะ รวมทั้ง ฟุตบอล AFF ปลายปีนี้ด้วย ก็อยากจะให้น้องเบนติดเข้ามาครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ส่วนทางโค้ชจะว่ายังไงก็แล้วแต่โค้ชอันนี้เราพูดกันแบบสบายใจช่องผมไม่มีดราม่าครับช่องผมไม่มีกดดันอยู่แล้ว แต่เท่าที่มองเราก็พูดกันเพื่อสีสันนะเพื่อนๆต้องแยกให้ออกนะครับพูดเพื่อสีสันเราพูด ช่องผมไม่มีกดดันไม่มีอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ฟังกันมานานก็จะรู้จักผมดีว่าเป็นคนยังไง นะครับพูดเพื่อให้มีสีสัน พูดให้ทุกคนได้ยิ้มให้ทุกคนได้สบายใจครับ อย่าซีเรียสนะครับเรามีน้ำใจนักกีฬาบรรยากาศครอบครัวฟุตบอลไทยเพื่อนๆหลายคนคงทราบแล้ว สำหรับทีม U17 นะครับครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสอย่างสูงที่จะผ่านเข้ารอบ จากการ เตรียมทีมของเซอร์เด็ดเนี่ย หลังจากนี้ยังมีการอุ่นเครื่องอีก 4-5 แมตช์นะครับยังไม่พอนะ อุ่นเครื่องบ่อยมาก และอุ่นเครื่องกับทีมดีๆนั้นครับไม่ว่าจะเป็นทีมนานาชาติหรือว่าทีมในประเทศเราเนี่ย เซอร์เด็ดจัดการให้จัดให้เต็มที่และทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยก็ได้ให้การสนับสนุนเต็มที่กับทีมน้องๆชุดนี้ คิดว่าเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนที่เรามีความสุขมากในการดูฟุตบอลครับทั้งทีมชุดใหญ่แล้วก็ทีม U17 นะครับเป็น เดือนแห่งความฝันสำหรับแฟนบอลครับเดือนนี้มันแน่ครับสำหรับแฟนบอลไทยที่รักบอลไทยนะ บ่ายนี้นะครับเวลาบ่ายโมงเราติดตามฟังนะครับรายชื่อทั้ง 23 นักเตะที่โค้ชอิชิจะประกาศ เดี๋ยวประกาศรายชื่อเสร็จเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้ขอเกริ่นเรื่องน้อง U17 ไว้ก่อนอันนี้เป็นแค่การอุ่นเครื่องนะครับต่อไปนี้ผมจะพูดละเอียดเกี่ยวกับ U17 แล้วครับ แล้วก็ทีม U20 ผมก็ดีใจอย่างมากเลยที่ผ่านเข้ารอบไปแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะ นักเตะทุกคนเล่นได้ดีมากแต่มันยังติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้ในระดับอาเซียนนี่ไม่น่าห่วงแล้วครับแต่ขึ้นไประดับเอเชียในเอเชียนคัพเนี่ยมันน่าห่วงอยู่เพราะว่า จิตใจของแฟนบอลทุกคนอยากจะให้ไปบอลโลกรอบสุดท้ายแม้กระทั่งคนที่พูดในเชิงลบก็ตามแต่นะกับทีม U20 เนี่ยผมเชื่อว่าในใจลึกๆเนี่ยก็อยากจะให้ทีมชาติไทยเราไปฟุตบอลโลกนั่นแหละ แต่หมายความว่าอยากจะเห็นอะไรที่มันดีกว่านี้ นะครับ แต่สำหรับผมนะผมคิดว่านักเตะ U20 ทุกคนเนี่ยฝีเท้าดีครับเพียงแต่ว่าด้านหัวใจนี่แหละสำคัญที่สุด ถ้าดูดันเล่นได้ดูเดือดเนี่ยเหมือน U17 เนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นที่รักของแฟนบอลไทยทั่วประเทศแน่นอน นะครับแล้วก็หวังว่าจะเห็นนักเตะที่ฝีเท้าจัดจ้านเข้ามาเสริมทัพอีกในการไปสู้ศึก เอเชียในครั้งหน้านะครับ และต่อไปนี้นะครับนาทีต่อไปนี้ผมจะพูดเรื่อง U17 แล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ รอดูการประกาศรายชื่อ 23 นักเตะไทยที่จะลงลุย ศึกคิงคัพครั้งที่ 50 ที่จังหวัดสงขลานะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับถ่ายทอดสดทาง FA Thailand ช้างศึก Thailand นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงบ่ายครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับทัพช้างศึกชุดใหญ่ของเรา ที่ประกาศรายชื่อออกมาครั้งนี้ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกะกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์ อู้อู้โอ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 ้